เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าเราขายไอเทมในเกม ก็แปลว่าเราจะเอามันไปแลกเป็นเงินจริงๆได้ไม่ใช่หรือไง ยินดีต้อนรับสู่บ้านของผมครับ เอาละ มาหาเงินเข้ากระเป๋ากันเถอะ บวก เก้าสิบเก้า ท่อนไม้พร้อมบวกตอนที่ สิบสอง เรื่องราวของพนักงานพาร์ทไทม์ที่กลายเป็นมหาเศรษฐีในชั่วข้ามคืน สอง หุบเขาแห่งความตาย เป็นพื้นที่ล่าที่มีเลเวลสูงสุดในเกมโคโนไลท์ ตูม ตูม ถูกทำลายไม่เหลือซาก มัจฉาตาเดียวแห่งความสิ้นหวัง แลพีทแห่งห้วงอเวจี ทริชชั่นแห่งรุ่งอรุณ ขุนพลทั้งสามที่แข็งแกร่งที่สุดของอูรุต ตูม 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 ถูกฆ่าล้างบาง ด้วยการฟาดแนวตั้งแค่สองครั้ง มอนเตอร์ทั้งหมดในหุบเขาแห่งความตายนี้ก็ถูกทำลายจนสิ้นซาก เกร็ง และไอเทมล้ำค่าจำนวนมหาศาล ก็ร่วงหล่นลงมาดังสายฝน ฮ่าฮ่าฮ่า แค่พริบตาเดียวก็จบแล้วสินะครับลูกพี่ ลูกพี่ทำได้ดีมากเลยครับ จบงั้นเหรอ นายพูดอะไรน่ะ นี่ฉันเพิ่งจะเริ่มเองนะ หา ครับครับ ตุม ดูนั่นสิ พวกมอนมันเกิดใหม่อีกแล้ว เกิดใหม่ รีสปอน มอนเตอร์ที่ถูกฆ่าตายจะกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งเมื่อถึงเวลาผ่านไประยะหนึ่ง แต่ว่าสิ่งมีชีวิตพิเศษอย่างมังกรสองหัวอูรุตนั้นไม่สามารถเกิดใหม่ได้ พวกนายรีบหนีไปเร็วเข้า นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันจะเอาไอเทมไปขาย เพราะงั้น ฟาร์มแม่งสักร้อยครั้งจะดีไหมนะ ตูม ในอดีตที่ผ่านมา เคยมีการสัมมนาที่น่าสนใจครั้งหนึ่งในฮาร์วาร์ด ทุกคนคงรู้จักบิลเกตส์กันดีอยู่แล้วสินะ ชายที่รวยที่สุดในโลกผู้ก่อตั้งไมโครซอฟท์ ต่อให้เขาเจอเงินหนึ่งร้อยดอลลาร์ตกอยู่บนพื้น ระหว่างทางที่ไปทำงาน เขาก็จะผ่านไปและไม่หยิบมันขึ้นมา ทุกคนรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงไม่สนใจมัน เพราะถ้าเขาหยิบเงินนั้นขึ้นมาละก็ เขาจะสูญเสียมูลค่าทางเศรษฐกิจไปทันที แค่เสียเวลา สองสาม วิก้มหยิบเงินนั้นขึ้นมา เขาก็จะขาดทุนในทันที หนึ่งวินาที หนึ่งร้อย ดอลลาร์ เพราะเขาสามารถทำเงินได้อย่างน้อยก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อวิยังไงล่ะ หรือก็คือเขาจะขาดทุนไปถึง สองร้อย ดอลลาร์เลยทีเดียว ฮ่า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  คิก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  มันเป็นงานสัมมนาที่ดีที่ผสมผสานกับอารมณ์ขัน แต่ว่า ฮ่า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  ต่อให้รวมระยะเวลาที่มอนจะเกิดใหม่ในแต่ละครั้ง เวลาที่ต้องใช้ในการฟาร์มร้อยครั้งนั้น ก็ใช้เวลาถึงหนึ่งชั่วโมงเลยทีเดียว ฮ่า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  สรุปคือเมื่อจำนวนมูลค่ารวมของไอเทมที่ drop มาแล้ว จะมีค่าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านโก หรือก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านวอนต่อชั่วโมง จากงานสัมมนาที่กล่าวไปถึงก่อนหน้านี้ บิลเกตสามารถหาเงินได้ ห้าร้อย ล้านวอนต่อชั่วโมง ฮ่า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  ในตอนนั้นเอง พนักงานพาร์ทไทม์ของร้านสะดวกซื้อต๊อกต๋อยคนหนึ่งในเกาหลีใต้ ก็สามารถหาเงินได้เร็วกว่าชายที่รวยที่สุดในโลกเสียอีก ขอบคุณมากครับลูกค้า แล้วมาอุดหนุนใหม่อีกนะครับ ตึบ สองล้านสี่แสนวอน หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นวอน หกแสนสองหมื่นวอน โห นั่นใครอะ เพิ่งเคยเห็นรถแลมโบของจริงเลยนะเนี่ย โคตรเท่เลยวุ้ย สองล้านสามแสนสองหมื่นวอน ถึงเวลาโชว์รวยแล้วเฟ้ย วูม เอียก โครม รถฉัน แลมโบสี่ร้อยล้านวอนของฉัน ลืมไป แค่ซื้อใหม่ก็จบแล้วนี่เนาะ เฮ้อ รายงานต่อไปสิ อ่า ได้ครับ มูลค่ารวมของไอเทมและอุปกรณ์ที่ปล่อยออกสู่ตลาดรวมเป็นเงินมากกว่า พันห้าร้อย ล้านและทั้งหมดยังเป็นไอเทมระดับสูงสุดอีกด้วยครับ เพราะแบบนี้เนื้อหาของเกมที่เราวางแพลนไว้ในอีกสองปีเลยได้รับผลกระทบ และหุ้นบริษัทยังผันผวนจนกลายเป็นปัญหาใหญ่เลยล่ะครับ บริษัทนี้เจ๊งแน่ ปกติแล้วถ้าคอลเซ็นเตอร์ได้รับการร้องเรียนจากลูกค้าจำนวนมาก บริษัทเตรียมทีมมืออาชีพเข้าไปรับมือกับสถานการณ์แทนในทีมมี แต่เป็นเพราะปัญหาใหญ่จากเหตุการณ์ความวุ่นวายที่ผ่านมาเมื่อไม่นานนี้ คนนอกต่างตั้งข้อสงสัยต่อความน่าเชื่อถือของบริษัท อย่างที่เห็นว่าหุ้นกำลังตกอย่าง เรารีบหนีไปทั้งแบบนี้เลยดีไหมนะ ที่อ่านไม่ค่อยรู้เรื่องตัวหนังสือมันทับกันนะครับ เฮ้ย ฉันได้ยินสิ่งที่นายคิดในใจนะเฟ้ย มีหนทางที่เราจะบล็อกไม่ให้หมอนั่นขายของในเกมเป็นเงินจริงได้ไหมนะ แค่เห็นหน้ากวนประสาทของมันฉันก็รู้สึกโมโหแล้ว ถึงจุดนี้มันคงเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะครับ เพราะเพิ่งจะมีการผ่านกฎหมายเรื่องการแลกเปลี่ยนเงินจากเกมให้ถูกกฎหมายมาเมื่อไม่นานนี้เองครับ เฮ้อ ฮัลโหล หวัดดีท่านประธานเป็นไงบ้างครับ ผมกำลังใช้เงินอย่างสนุกสนานอยู่เลยล่ะครับ ฮ่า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  ผมว่าจะซื้อของขวัญไปฝากคุณสักหน่อย คุณอยากได้อะไรอยู่บ้างหรือเปล่าครับ แม่งเอ้ย แกมันไอ้ เพราะแกคนเดียวฉันถึงได้ หืม มีเรื่องอะไรไม่ดีเกิดขึ้นหรือเปล่านะ วางสาย ตูด หืม จะซื้ออะไรอีกดีนะ คิกคิกคิก รถยนต์ เสื้อผ้าแบรนด์เนม นาฬิกา รองเท้า โทรศัพท์รุ่นล่าสุด ฉันซื้อทั้งหมดนั่นเลยดีกว่า แต่รู้สึกเหมือนมีบางอย่างขาดหายไปเลยแฮะ ไฮไลท์ที่สำคัญสำคัญ ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่เราลืมไปได้ไงเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุด คิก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  คิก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  คุณภาพที่ดีที่สุด หรูหราที่สุด ยินดีต้อนรับสู่บ้านของฉัน นี่ยังไงล่ะ ไฮไลท์ที่ว่า อ่า จริงด้วย ก่อนจะย้ายเข้ามาต้องทำเรื่องนั้นก่อนสินะ กริ๊งกริ๊ง กริ๊งกริ๊ง ใครเหรอคะ เออ ผมเป็นเพื่อนบ้านเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่วันนี้นะครับ ผมเลยเอาเค้กข้าวมาฝาก เค้กข้าวงั้นเหรอคะ รอสักครู่นะคะ โอ้ หวัดดีครับ เรามาสนิทกันไว้ดีกว่า เดี๋ยวสิ ไม่นะ เมื่อกี้มันไม่ใช่ไฮไลท์เหรอ วินาทีนี้ต่างหากล่ะ ที่เป็นไฮไลท์ของวันนี้อย่างแท้จริง เกร็บ ผู้เล่นระดับสูงทุกคนต่างก็รู้โดยทั่วกัน ว่าภายในเกมนั้นมีสถานที่ต้องห้ามแห่งหนึ่งอยู่ พื้นที่ตรงกลางระหว่างชีวิตและความตาย หลุมฝังศพแห่งผู้วายชนม์ ถูกทำลายไม่เหลือซาก ไอ้มนุษย์จอมโอหัง กล้าดียังไงเสนอหน้ามาที่นี่ ขุนพลทั้งสามที่แข็งแกร่งที่สุดของอูรุต เจ้าโง่ที่ไม่แม้แต่จดจำนายที่แท้จริงของตัวเองได้น่ะ ชึก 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 เกี๊ยก อ้อ จงตายซะ ขุนพลทั้งสามที่แข็งแกร่งที่สุดของอูรุตนั้นไม่สามารถเกิดใหม่ได้อีกแล้ว ติ๊ง คุณได้ดูดซับเลเวลของเป้าหมาย ติ๊ง คุณได้ดูดซับค่าสเต็กของเป้าหมาย ข้อมูลของขุนพลทั้งสามที่แข็งแกร่งที่สุดของอูรุตถูกลบทิ้งอย่างสมบูรณ์ อีกหัวนึงของผมหายไปไหนอะ แล้วฉันจะไปรู้รึไง ข้าคือหัวที่หายไปของอูรุต และข้ามาเพื่อฆ่าล้างเหล่ามนุษย์ให้สูญสิ้น คาราแคน หัวที่หายไปของอูรุต เรื่องราวของพนักงานพาร์ทไทม์ที่กลายเป็นมหาเศรษฐีในชั่วข้ามคืน จบ ตอนต่อไปลบตัวละครทิ้ง